มาถึงนครนายกจะไม่แวะเที่ยวน้ำตกได้ยังไงล่ะครับ ผมก็พาทุกคนมาแวะที่คาเฟ่ลับส่วนตัวของผม โหกิจกรรมของเรามันมากครับผมเอาไป สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมแวนเฮลซิงอีกแล้วนะครับแม่เจอกันแบบนี้แน่นอนว่าผมและทีมงานจะพาทุกคนไปเที่ยวอย่างแน่นอน บอกเลยว่าทริปนี้เนี่ยเราจะไปนอนชิลเที่ยวน้ำตกที่จังหวัดนครนายก วันนี้เนี่ยเรามีงบไปเท่าไหร่ครับ
วันนี้พี่แวนรวยครับพี่ใบ้ว่าหลักพันแต่พี่แวนต้องขับรถไปเองนะรวมค่าน้ำมันในนั้นกุญแจครับพี่
เฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้เยี่ยมเลยครับ แบบนี้ผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแอร์ในรถด้วย MG iSmart ให้เย็นฉ่ำสักหน่อยแชวบเปิดระบบทำความเย็น โอ้โห smart อะไรขนาดนั้น โอ้โห คันนี้ใช่ไหมเนี่ย สวยจริง ๆ เลย ทีมงานมีสัมภาระอะไรฝากไหมครับ ทางนี้เลย ทางนี้เลย นี่ โอ้โห กว้างขวางมาส่งมาได้เลยครับผม จุแบบจัดเต็มสุดๆเลยนะครับเนี่ยนึกว่าห้องเก็บของย่อมๆเลยนะ ก่อนออกเดินทางนะครับก็ขอเช็คสภาพอากาศนิดนึงนะครับผมรถคันนี้เนี่ยนอกจากจะสามารถเช็คสภาพอากาศตรงที่เราอยู่นะครับยังสามารถเช็คสภาพอากาศปลายทางได้ด้วย นี่เป็นไงล่ะ เรื่องการถอยหลังนี่ง่ายมากๆครับคันนี้ไม่ต้องกลัวจิ้มคันหลังหรือว่าจะไปขูดคันข้างๆเลยนะครับเพราะว่าเขามีกล้องมองรอบคันให้ครับไปเดินทางกันเลยดีกว่าครับ เช้าๆแบบนี้เนี่ยก็เดี๋ยวแวะหากาแฟดื่มกันสักหน่อยนะครับผมมีร้านแนะนำอยู่เหมือนกันนะ ผมว่าสาวๆน่าจะชอบร้านนี้ชื่อร้านว่า Second November ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน Second November แล้วนะครับ ร้านลับแห่งนครนายกที่ร้านนี้นะครับ โอ้โห มุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลย เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรให้กินบ้าง ไป มีทั้งขนม มีทั้งอาหารข้าวหวานครบ สวัสดีครับ อเมริกาโน่เย็นไม่หวานครับคั่วกลางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาครัวซองกับเค้กด้วย ที่เด็ดร้านนี้ก็คือครัวซองและเค้กนะครับ เขาทำสดใหม่ทุกวัน นี่ เดี๋ยวมากินกันดีกว่าว่าจะกรอบอร่อยแค่ไหน แค่จับก็ได้ยินเสียงแล้วครับว่ากรอบ เติมพลังกันเรียบร้อยครับผมมื้อนี้ 314 บาท ไป เดี๋ยวไปเที่ยวต่อ เดี๋ยวพาไปน้ำตกนางรอง ระหว่างทางที่มานะครับไม่ว่าทางจะโหดแค่ไหนผมก็ไม่กังวลเลยครับ เพราะว่าเจ้า MG ZS คันนี้เนี่ยมีระบบช่วงล่างแบบ Euro Turning Suspension ครับ ที่ช่วยให้ระบบการขับขี่นุ่มนวลและก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมทางจะถนนลื่นฝนตก หรือว่าโค้งเยอะผมก็ไม่กังวลสักนิดเดียวเลยครับ มาถึงนครนายกจะไม่แวะเที่ยวน้ำตกได้ยังไงล่ะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่น้ำตกนางรอง1ใน 8 น้ำตกของจังหวัดนครนายกไปครับเดี๋ยวเราไปเดินเล่นถ่ายรูปสวยๆชมบรรยากาศรอบๆดีกว่านะไป น้ำเย็นมาก
ไม่เล่นน้ำหรอพี่แวน
ไม่เอาวันนี้นะครับปักธงเหลืองธงแดงอยู่มันอันตรายแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าที่ต่อไปที่เราจะไปเนี่ยเด็ดมากๆมันแน่นอนสำหรับใครที่จะมาเที่ยวน้ำตกนางรองนะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับขับรถเข้ามาเที่ยวกันได้เลยนะช่วงนี้เนี่ยน้ำตกเย็นเย็น ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ชุมเสือนะครับที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราเริ่มจากอะไรซอฟต์ๆกันก่อนดีกว่านะ เดินเล่นหน่อยได้ไหมครับขุนศึกเดี๋ยวขุนศึกพาเราไปเดินเล่นนะ1 2 3เอาไป บรรยากาศดีมากเลยครับบริเวณรอบๆเขียวชอุ่มดีเลยเหมือนได้เติมพลังชีวิตมีแรงบันดาลใจในการกลับไปทำงานนะครับผมกิจกรรมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปขับรถ ATV กันเลย เอาสีอะไรดี <laughs> เลือกสีที่ชอบก่อนและนี่คือสีที่ใช่ โหกิจกรรมของเรามันมากครับผมจ่ายไป 1,000 บาทครับสำหรับ2กิจกรรม
ยังไม่หมดนะพี่แวน
กิจกรรมยังไม่หมดอีกเหรอ
รอเล่นไปพี่ไปปิกนิกกันดีกว่าไป
แล้วไปสภาพ เห็นทางแคบอย่างนี้ครับก็ไม่ต้องกังวลเลยครับผมเราก็แค่กดใช้ฟังก์ชัน360นะครับเราก็จะเห็นว่ารอบคันเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่า ทำกิจกรรมมาเหนื่อยๆครับผมก็พาทุกคนมาแวะที่คาเฟ่ลับส่วนตัวของผมเดี๋ยวนั่งพักผ่อนหย่อนใจกันแป๊บหนึ่งนะปรับเบาะให้เหมาะสมนะครับแล้วก็เปิดซันรูฟให้อากาศถ่ายเทฟังเพลงสบายๆดื่มด่ำธรรมชาติกันสักหน่อยนะครับฮัลโหล MG
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
เปิดเพลงออนไลน์ พักผ่อนกันเต็มอิ่มแล้วนะครับแต่ว่าท้องยังหิวอยู่เลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมพาไปกินข้าวเย็นรับรองว่าร้านนี้เด็ดไปกัน มื้อเย็นวันนี้เรามากินข้าวกันที่ครัวสาริกานะครับทำกิจกรรมมาเหนื่อยๆครับมื้อเย็นจัดเต็มหน่อยนี่เมนูแนะนำซี่โครงหมูอ่อนสับผัดใบยี่หร่าครับผมชั้น3ทอดเกลือครับเฮ้ <laughs> 3ชั้นทอดเกลือต้มยำปลาคังน้ำใสสันคอหมูย่างจิ้มแจ่วกระทะร้อนกุ้งซอสมะขามมีไหมครับ เอาด้วยครับผมโอ้ตำไหลบัวกุ้งสดไก่บ้านย่างเกลือครับผม มื้อนี้ก็แค่ 1,530 หารกันไหมเรา
ได้พี่
ได้ใช่ไหม 1,530 หาร 4 ก็เหลือ 382 บาท 50 สตางค์ เบาขึ้นเยอะเลย
เฮ้ยโทรศัพท์มาพี่แป๊บนึง สู้ๆนะพี่ผมไปเข้าห้องน้ำก่อน
กินอิ่มแล้วก็ต้องหาที่พักกันสักหน่อยครับ วันนี้เรามาพักกันที่ The Mist Hotel นะครับ ก็จะอยู่ใน Royal Hill Golf Resort and Spa นะครับ โอ้โห บรรยากาศเนี่ยล้อมรอบไปด้วยวิวภูเขา เห็นแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากๆครับ ไปดูห้องพักของเราดีกว่า ห้องพักของที่นี่นะครับก็ได้ทำการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พนักงานทุกคนนะครับก็ได้รับวัคซีนครบทั้ง 2 โดสตามมาตรการการป้องกันโควิดเรียบร้อยแล้วนะ
พี่แวนล็อกรถหรือยังพี่ไปดูป่ะเนี่ย
เดินไปดูทำไมให้เมื่อยอ่ะ แล้วก็เช็คผ่านแอปสิ MGI Smart นี่นอกจากจะเช็คว่ารถล็อกหรือยังนะ เรายังสามารถเช็คอย่างอื่นได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นลมยาง น้ำมัน หรือว่าพิกัดรถที่จอดอยู่ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะ
พี่แวนพี่แวนตื่นพี่เช้าแล้ว หลับสบายไหมพี่เมื่อคืน
โหสบายเลย ตื่นมาก็มองดูวิวภูเขาสวยๆ
โอ้ยถ้างั้นก็ไปดูวิวแล้วป่ะพี่ไป
ไปไงอะ
เดี๋ยวขับรถกอล์ฟกันไปพี่เดี๋ยวไปดูสนามกอล์ฟกัน
ส่วนค่าที่พักของเราในทริปนี้แค่ 1,499 บาทเท่านั้นเองนะครับ มีอาหารเช้าสำหรับ 2 ท่าน ราคานี้ถึงสิ้นปีเท่านั้นครับ เป็นยังไงบ้างครับทริปนครนายกกับ MG ZS ของเราในวันนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววันนี้ทีมงานออกค่าน้ำมันให้พี่แวนมาเที่ยวทั้งที
โอ้โห ใจดีแบบนี้ แปลว่าเราใช้เงินไปทั้งสิ้น 3,196 บาทเท่านั้นเองนะครับ มันและก็สนุกมาก ๆ เลยครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาบัดดี้คู่หูสำหรับการเดินทางนะครับ ผมก็ขอแนะนำ MG ZS Smarter Driving Buddy ดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยว ภายในกว้างขวางนั่งสบาย ฟังก์ชันเยอะ ระบบความปลอดภัยครบ เทคโนโลยีเพียบ บัดดี้คันนี้นะครับ พร้อมพาเราไปได้ทุกๆที่เลย Hello MG
ฉันอยู่นี่
ขอเส้นทางกลับบ้าน
โอเค ได้รับเส้นทางกลับบ้าน